เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันเนี่ยอยากจะเป็นกำลังใจให้เธออยู่ตรงนี้นะ จะคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อย จะคอยอยู่เคียงข้างเธอ อยากให้เธอรับรู้ไว้ว่าฉันเองเนี่ย จะคอยอยู่ตรงนี้ จะดูแลเธออยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะมีความวุ่นวายหรือบุคคลรอบข้างเข้ามาวุ่นวายก็ตาม ฉันอยากบอกเธอว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ ฉันจะสู้ไปกับเธอ เธอเหนื่อย ฉันก็จะเหนื่อยไปกับเธอ ขอแค่เธอมีความสุข เราก็จะมีความสุขไปด้วยกัน แม้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะมีเรื่องของระยะทาง เรื่องของคนรอบข้างมาเกี่ยวข้อง บางทีเราอาจจะไม่สะดวกในการพูดคุยกันตรงๆ เพราะเราอาจจะอยู่ไกลกัน หรือบางทีถ้าเราอยู่ใกล้กัน เราก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของเรามีปัญหาอยู่เสมอๆ แต่ฉันอยากจะบอกเธอนะ ไม่ต้องคิดมาก ฉันยังยืนยันนะว่าฉันยังเป็นคนที่ จะรักและซื่อตรงและซื่อสัตย์กับเธอเหมือนเดิม ฉันจะทำให้เธอมีความสุขเหมือนที่เธอเคยมอบความสุขให้ฉัน หรือที่เธอพยายามทำให้ฉันมีความสุข เราจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่ดีของเรานั้นจะเต็มไปด้วย รอยยิ้ม การเติบโต การก้าวไปข้างหน้า การก้าวไปด้วยกัน การไม่ทิ้งกันไว้ข้างหลัง การพยุงกันไป เราจะค่อยๆเรียนรู้ชีวิตไปพร้อมๆกัน เราจะค่อยๆก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน เราจะใช้ชีวิตไปพร้อมๆกัน ฉันรู้ว่ามันฟังอาจไม่ง่าย จริงๆมันไม่ง่ายเลย แต่ฉันก็เชื่อนะ ว่ามันทำได้ด้วยความรักของเรา ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย ฉันรู้ว่าเธอเศร้า ฉันรู้ว่าเธอเครียด ฉันรู้ว่าเธอมีปัญหา ฉันรู้ว่าฉันเองก็เป็นคนแบบนี้ล่ะ เป็นคนที่มีโก้ เป็นคนที่ไม่ยอมพูดความในใจ เป็นคนปากแข็ง ปากหนัก ไม่ยอมเอ่ยคำขอโทษ ทำให้ความสัมพันธ์ที่มันควรจะ สบายชิลๆกลายเป็นตึงเครียดขึ้นมาทันทีเพราะฉัน เธอเองก็พยายามที่จะปรับแล้ว แต่เธอก็รู้สึกว่ารับไม่ได้ในสิ่งที่ฉันเป็นหลายๆอย่าง เธอเองก็มีความเป็นตัว แม่ตัวพ่อตัวมัมอยู่แล้ว เธอเองก็มีความโดดเด่นของเธออยู่แล้ว แต่เธอจะใจเย็นกว่าฉัน แต่เรื่องการยอมกันเนี่ยที่ผ่านมาเธอเองก็เป็นคนที่ไม่ยอมใคร แต่เธอก็พยายามใจเย็นกับฉัน ยอมฉันเพื่ออะไร เพราะเธอต้องการให้ความสัมพันธ์มันผ่อนคลายไปด้วยกันได้สบายๆ แต่ฉันก็ไม่ได้ยอมให้มันสบายๆอย่างนั้นสักที จนเธอรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ความสัมพันธ์นะมันจะไปได้ไหม มันจะไปได้ไกลไหม มันก็ต้องมีปัญหากันอยู่เดิมๆซ้ำๆอย่างเงี้ย เธอก็เลยรู้สึก สร้างคุณค่าให้ตัวเอง สร้างมูลค่าให้ตัวเอง ทำตัวเองให้มันโดดเด่นขึ้น หรือรักตัวเองให้มากขึ้น ซึ่งจากที่เธอก็เคยรักตัวเองอยู่แล้ว ทีเนี้ยพอเธอรักตัวเองมากขึ้นมันยิ่งดับเบิลคูณขึ้นไป ฉันเองเนี่ยอยากบอกนะว่าฉันน่ะก็ไม่เคยคิดจะปล่อยมือจากเธอไปไหนหรอก เพราะยังมีความรู้สึกลึกๆว่าเราคือคู่กัน และเธอก็เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เธอเป็นคนน่ารัก เธอเป็นคนที่มีคุณค่า เธอสอนให้ฉันได้รับบทเรียนอะไรหลายๆอย่าง ถ้าไม่ใช่เธอนี่ฉันคงคิดอะไรไม่ได้เยอะเลย โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ พอมาเจอเธอเนี่ย เธอทำให้ฉันคิดได้มากขึ้น ทบทวนแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราก็นิสัยไม่ดีจริงๆอะ แย่จริงๆอะ ไม่ได้เป็นคนรักที่น่ารักสักเท่าไหร่ แล้วใครจะอยากอยู่ด้วย ใครจะอยากไปด้วย ใครจะอยากสานสัมพันธ์ต่อด้วย ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ ฉันเองก็ต้องปรับปรุงตัว ก็ต้องแก้ไขตัวเอง จะต้องพัฒนาตัวเอง จะต้องทำตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งการที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจากวันนี้ เริ่มจากวันนี้ พยายามจากวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องรีเซ็ตใหม่ พยายามใหม่ ทำวันนี้ให้ดี แล้วก็แก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาด แก้ไขในเรื่องของการที่ละเลยเธอ ฉันเรียนรู้แล้วว่าความรักควรจะรักแบบไหนให้ดีขึ้น เรียนรู้จากเธอนี่แหละ ถ้าไม่ทำฉันอาจจะต้องสูญเสียเธอไป เธอมีพร้อมหมดแล้ว ใครๆก็อยากได้ ใครๆก็สนใจ ใครๆก็พร้อมจีบ เพราะฉะนั้นน่ะ ฉันต้องจริงจังกับเธอให้มากขึ้น แล้วก็จริงจังในความสัมพันธ์ แล้วก็พยายามในความสัมพันธ์ให้มากขึ้นด้วย ฉันไม่ยอมสูญเสียเธอหรอกนะ มีค่าขนาดนี้จะยอมสูญเสียไปได้ไง กว่าจะเจอรักแท้ไม่ง่าย ฉันไม่ยอมให้หลุดมือหรอก นี่คือนะคะ ข้อความที่เขาฝากบอกคุณ ราศีเมษนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร วันศุกร์ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสนะคะ เรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ จะมีตัวอะไรบ้าง ตัว M ตัว W ค่ะ ตัว D ตัว J ตัว R ตัว Y ตัว L นะคะ ตัว C วันนะคะ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันพุธ วันเสาร์ วันพฤหัส วันจันทร์นะคะ